สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแวะเที่ยวหมู่บ้านพิพิธภัณฑ์ไทดำนะคะ อยู่บ้านนาป่าหนาดจังหวัดเลยนะคะ
หนูเอาอะไรลูก
เอาไหม
เอา นี่ก็ นี่ค่ะ
ไม่ใช่
เห็นอะไรอีกจ้ะ เธอเห็นอะไรอีก เห็นตาโข
ดูยุ้งข้าวเก่า
เดินช้อปปิ้งเสร็จแล้วชมการแสดงของน้องๆได้นะคะ นั่งที่วางเบาะตามที่เราย้ายไอ้วางตรงแค่นะคะ
บนแล้วติดไม่ได้
ไทดำนะคะ ท่านมาถึงพิพิธภัณฑ์ไทดำของเราแล้ว ห้องน้ำเราจะอยู่หลังยุ้งข้าวนะคะ ท่านไหนอยากชมพิพิธภัณฑ์ไทดำก็จะมีอยู่บนไอ้ร้านขายของนะคะ ไทดำมีบันไดสองข้างนะคะ ผู้ชายสามารถขึ้นบันไดด้านหน้าที่หน้าถนนได้ผู้หญิงขึ้นบันไดด้านขวามือสุดท้ายขึ้นชมพิพิธภัณฑ์โบราณอยู่ชั้นบนได้ อาคารหลังเครื่องเสียงจะขึ้นถ่ายรูปได้ขึ้นบันไดเดียวกันนะคะ ถ้าท่านเสร็จภารกิจทุกคนแล้วก็เชิญนั่งชมการแสดงของน้องๆกับคุณยายได้ที่ลานการแสดงตรงนี้เลยนะคะ น้ำดื่มเราก็จะอยู่ใต้อาคารเครื่องเสียงค่ะดื่มได้เลยบริการตัวเองเลยนะคะ น้ำชาเราก็บริการน้ำร้อนสีดำนะคะ ออก
อยู่ภูเขาครับ พวกเขามาแพ่งเดือนเพ่งวะ
ด้านหน้าอยู่ลูก ชมการแสดงก่อนแล้วที่อยู่ต่อนะคะ เชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมนะคะ นั่งด้านหน้าก็ได้นะลูก มีดนตรีให้เพราะ
หลงอย่าอ่อนลงนะ ที่ห้ามกลางวงไม่ไผตรงและเป็นไม่ไผผานุลาเอ็มมึงดูเป้าไอ้กูก็กูของมึงของกูของมึง
ดนตรีไม้ไผ่นะคะ
ไปขึ้นกองเฟืองตกลงมาตาเหลืองเออเฮอสมน้ำหน้าแล้วผู้สาวไรเมืองว่าแล้วว่าแล้ว
ที่หนึ่งน่าเป็นนางร้องแม่ที่สองน่าเป็นนางงามแม่ที่สามหุ่นงามสวยดีแม่ที่สี่น่าเป็นเป้าลาแม่ที่ห้าน่าเป็นเป้ากบแม่ที่หกยกเออหมอแกนแขนก็อ่อนขาก็อ่อนหมอแกนเบาเผาแกนก็ทนช้าช้า สาววันนี้ว่าเป็นเจ้าอิงเสาไหลนุ่งสิ่งเสาบะปะน้ำเขาผู้บ่าวปะน้ำเสาเฮขี่ยานเสาเอ็ดขี่จ้านเสาผู้บ่าวสุโคนผู้บ่าวสุโคน ก็ว่าไปก็ว่าไป ผู้เราผู้ดีมันติดเจืออายผู้เราผู้ให้มันติดเจือเอ็มติดเจือเอ็มไปอยู่ตั้งซ้ายติดเจืออายไม่อยู่ตั้งขวาติดเจือป่าเหมือนหาป้อนแขนเหมือนหาป้อนแขนกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ว่าไป ว่าไปล่ะว่าไปฟ้าที่ขาอีล่ะว่าไปฟ้าที่ขาเอาผ่ามาปิดเอาอิฐมาบังเพราะเป็นตังผู้หลังเรียบร้อยแก้มยดย้อยคือผู้สาวทรงหลังช้าช้า ไม่ห่มแปะสีไม่จูกวงเมืองไม่ห่มแปะเหลืองไม่จูกวงบาทไม่ก้นสิ้นลานโอ้บ่าวสู่ขืนโอ้บ่าวสู่ขืน สวยเอ๋ยสวยเอ๋ยสวยอย่างนี้มีผัวเสียเถอะเอาไว้เลอะเทอะตัวบ้านตัวเมืองแม่ผ้าเหลืองเขาย้าเอิ่นแป้งแม่ผ้าแดงเอิ่นแป้งก็จูมันหนาเป็นจูไพ่เบาเสริมแกนไอ้เบาเสริมแกนช้าช้า ฮิ ฮิ ช้าช้า
ตามต่อเลยนะคะ
ได้สร้าง บ้านเมืองไว้หาย บัดนี้จากไกล ไตเสียดายเด้ ยามมา น้ำตาไตไหล ยามเมื่อจากไกล รู้จักเกิดลา อพยพ ลบหนีไปรีมา ไทดำตัวดา งำหาอยู่ตะวัน 15 ปี ที่ไตเฮา ผ่านแดน
รถเฮาเป็นหยังบ่ล่ะ
เป็นกับเขาเอง
ยามมา น้ำตาไตไหล
เอ้า ขึ้นหลังคา
มันโยน ยิ่งกว่าทุกคน
เอ้ ย
ไม่เหมือนใคร
พีทเข้าสองครั้งละ
มาเก็บเลย
โอ้โห
โยนแล้วมาเก็บไปให้ยายเนี่ยโยนแล้วมาเก็บไปให้
ใช่เก็บไปห้อย
โอ้
พี่พีชแบบโคตรเก่งเลยอะ
พีทแม่นว่ะเดี๋ยวพ่อไปเที่ยวงานพาไปเที่ยวงานวัด <laughs> โยนห่วง
บ่หอดได้นี่บ่หอดเลยกูว่า บ่หอด
เฮ้ย
น้องเคนจับสั้นๆกว่านั้น
คนนั้น
เข้าใจบ่ เข้าใจหรือบ่